สโตนเฮนจ์ กองหินปริศนาที่ยังไม่มีคำตอบ ตั้งอยู่ในประเทศอังกฤษ เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่มีอายุเก่าแก่ถึง ห้าพัน ปี มีลักษณะเป็นกองหินขนาดใหญ่ ที่มีรูปแบบการวางเรียงที่แตกต่างกัน มีทั้งวางตั้ง วางนอน วางทับกัน โดยหินทั้งหมดมีจำนวน หนึ่งร้อยสิบสอง ก้อน แต่ละก้อนมีน้ำหนักกว่า สามสิบ ตัน ในปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีใครสามารถหาคำตอบได้ว่า ผู้คนในยุคนั้นสามารถยกหินที่ใหญ่และหนักมาวางเรียงกันเช่นนี้ได้อย่างไร เพราะไม่น่าจะมีเครื่องทุ่นแรงใดๆ มาช่วยในการขนย้าย อีกทั้งแหล่งกำเนิดของหินเหล่านี้ก็อยู่ห่างออกไปไกลถึง สี่สิบ กิโลเมตร และยังมีหินบลูสโตน ซึ่งอยู่ห่างออกไปไกลถึงแคว้นเวลส์ที่มีระยะทางกว่า สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรอีกด้วย การตัดแต่งให้หินแต่ละก้อนให้มีความเหลี่ยมความมน และสามารถวางทับกันได้อย่างพอดี ก็ไม่อาจทราบได้ว่าพวกเขาใช้เทคโนโลยีอะไรในการคำนวณ จึงมีคนบางกลุ่มให้ข้อสันนิษฐานว่าไม่น่าใช่ฝีมือของมนุษย์บนโลกนี้ แต่อาจเป็นการกระทำของมนุษย์ต่างดาวที่เคยมาเยือนโลกของเราเมื่อนานมาแล้วก็เป็นได้ มีผู้เสนอทฤษฎีต่างๆมากมาย ถึงวัตถุประสงค์ในการสร้าง ทฤษฎีแรกกล่าวว่า สโตนเฮนจ์ น่าจะถูกใช้เป็นที่ฝังศพของบุคคลสำคัญในยุคนั้น ทฤษฎีที่สองกล่าวว่า สถานที่นี้น่าจะใช้ในการบำบัดรักษาอาการเจ็บป่วย และทฤษฎีที่สามเชื่อว่า สโตนเฮนจ์ มีความสัมพันธ์กับดาราศาสตร์ หรืออาจถูกใช้เป็นปฏิทินของมนุษย์ยุคหิน ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังไม่มีข้อสรุปใดที่สามารถยืนยันได้อย่างแน่ชัด สโตนเฮนจ์ ยังคงลึกลับน่าพิศวง ชวนให้หาคำตอบกันต่อไป ว่าใครเป็นผู้สร้าง สร้างได้อย่างไร และสร้างขึ้นมาด้วยเหตุผลใด